สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ เมตตาคุณ ยายสายทองนะครับ วันนี้คุณยายได้ เสียชีวิตลงแล้วนะครับ ตอนเวลา แปดโมงเก้านาทีนะครับ กับ ก็เสียใจนะครับ เสียใจนะครับกับเหตุการณ์นี้นะครับ ก็ขอให้คุณยายสายทองนะครับ ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ หมดเวรหมดกรรมนะครับ หมดทุกข์หมดโศกนะครับ ครับสิ่งอื่นสิ่งใดนะครับที่ ได้ล่วงเกินคุณป้านะครับ ก็ ขออโหสิกรรมนะครับ ขอขมานะครับ อย่ามีเวรต่อกันและกันนะครับ ก็ขอให้คุณป้า หรือคุณยายนะครับ คุณยายสายทองไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ครับตอนนี้นะครับก็ได้จุดธูป นะครับ ธูป บอกคำบอกขอขมาคุณ ยายสายทองนะครับ ก็ขอให้ อโหสิกรรม ซึ่งกันและกันนะครับ อย่า มีเวรมีกรรมต่อกันนะครับ ขอให้คุณป้า หรือคุณยายสายทองนะครับ ไปสู่ภพภูมิ ที่ดีนะครับ หมดทุกข์หมดโศกนะครับ ไม่เจ็บอีกแล้วนะครับ คุณยาย ครับ คุณยายมาอยู่รักษาที่นี่นะครับ ก็สองเดือนนะครับ กลับมาอยู่รักษาที่นี่นะครับ สองเดือนนะครับ เข้าเดือนที่สามนะครับ มาอยู่รักษา อาการนะครับ อาการป่วยนะครับ เป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะนะครับ ทางโรงพยาบาลนะครับ ทางคุณหมอก็ได้ผ่าตัด สำเร็จนะครับ นำ ก้อนเนื้อที่อุดตันนะครับ ออกได้สำเร็จนะครับ คุณยายสายทองก็ปลอดภัยดีนะครับ กินอาหารกินยาได้นะครับ จนมาถึงวันนี้นะครับ คุณยายก็เหนื่อยนะครับ หมดแรงนะครับ ด้วยอาการที่อายุมากแล้วนะครับ ยายก็อายุมากแล้วนะครับ ห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ สงสารนะครับ สงสารคุณยายนะครับ พักหลังๆนี้นะครับ คุณยายก็ ป่วยนะครับ ป่วย ออดๆแอดๆนะครับ ไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่นะครับ เมื่อวานก็ได้ล้มนะครับ ล้ม ล้มแบบ ท่า ท่านั่งนะครับ ล้มแบบท่านั่งนะครับ ไม่ใช่นอนนะครับ แบบ นั่งคุกเข่าลงนะครับ แล้วก็ได้พยายามที่จะ ดันตัวเองขึ้นนะครับ จนหมดแรงนะครับ แต่ก็ลุกไม่ได้นะครับ คุณหมอก็ได้นำรถ แมคโครมายก แต่ยก ครั้งหนึ่งนะครับ คุณยายสายทองก็ไม่เอาขายันพื้นนะครับ ก็เลยจึงให้นอน นอนใส่น้ำเกลือนะครับ นอนลงลากกับพื้นใส่น้ำเกลือนะครับ จนดึกนะครับ จนมืดนะครับ เมื่อคืนคุณป้าก็ มีแรงขึ้นมานะครับ คุณหมอก็ประเมินสถานการณ์นะครับ ประเมิน อาการของคุณยายสายทองนะครับ ว่าพอที่จะลุกขึ้นยืนเองได้นะครับ ก็จึงใช้รถแมคโครประคองยกขึ้นนะครับ จน คุณยายยืนขึ้นเองนะครับ ยืนขึ้นเองได้ทั้งคืนครับ เมื่อคืนนะครับ จนมาถึง รุ่งเช้านะครับ คุณยายก็เดินนะครับ เดิน เดิน เองได้นะครับ ปกตินะครับ แต่ก็ยังไม่มีแรงเท่าไหร่นะครับ ขาก็ยังสั่นๆกระตุกกระตุกนะครับ จนเดินมาถึงบริเวณนี้นะครับ คุณยายก็ล้มตัว นอนไปเลยนะครับ แล้วก็ มีอาการ ดิ้นนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะลุกแต่ก็หมดแรงนะครับ หลังจากคุณยายสิ้นลมนะครับ ก็มีอาการชักอยู่ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ ก่อนที่คุณยายจะสิ้นลมไปนะครับ จากพวกเราไปนะครับ จากครอบครัวไปนะครับ ก็ เสียใจนะครับ ก็แสดงความเสียขอแสดงความเสียใจนะครับ กับครอบครัว ของ คุณยายสายทองนะครับ ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณครับ